ครับผมสวัสดีครับ ผมหมอบุญชิตครับผมครับเห็นข้างหน้านะครับนี่คือเถาวัลย์เปรียงนะครับ แก้ปวดเมื่อยเส้นเอ็นได้ดีมากเลยนะครับ ผมนี่ผมใบเขาก็ไปทำลูกประคบได้นะครับ นี่เถาของเขาครับผม นี่ ครับผม การตัดยานี่ผมก็เอาให้มันหมดครับ ขึ้นข้างบนผมอาจจะขึ้นไปตัดข้างบนด้วยครับผม ถ้าตัดเพราะข้างล่างเสียดาย นี่ครับผม ใช่หมดเลยนี่ครับผม ครับเถาวัลย์เปรียงครับแก้ปวดเมื่อย เส้นเอ็นขวาด ปวดเมื่อยตามร่างกายโรคกระใสได้ทุกอย่างเลยครับผมเข้ายาดองยาต้มนะครับนี่ครับผม ครับนี่ เต็มหมดเลยครับครับที่อยู่ข้างบนนี้ครับผม นี่เถาวัลย์เปรียงนะครับ นี่ใบของเขาครับผม ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 เมษายนครับ 67 นะครับผม ครับตัวยาที่ผมมาเข้ายาจะเป็นตัวยาที่ใหม่ๆนะครับผม ครับเป็นตัวยาที่ใหม่ครับผมไม่ใช่ยาที่จะจนมอดขึ้นลา 3-4 ปีไม่ใช่นะครับผมตัวยาใหม่ๆเลยครับผมนี่นะครับ ครับโอเคนะครับผมเถาวัลย์เปรียงครับผมเดี๋ยวจะได้ตัดเอาแล้วครับผม